ไม่มี tutorial อะไรอะ
เฮ้ย นี่
ไหน
อะไร
ใครเนี่ย
บอกไม่เด่นไง
เนี่ย
นี่ใครเนี่ย
เซฟ
ก็ ไม่เด่นไงพี่
นี่คือไม่เด่นของคุณเหรอนี่โอ้โหแย่มาก
ไม่เด่นไม่เด่น เอาอาวุธก่อนละ
ไปหยิบไป
อุ้ย
เอา ตีกันเองทำไม
โอ้ยเกมเรือจะหมดแล้วเรือจะหมดแล้ว
เดี๋ยวตาย
เลือดหมดเหรอเลือดมีเลือดด้วยเหรอ
เลื่อนหมดเหรอเลื่อนเลื่อนได้เหรอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
กลางจบ
กลางจบ
ตาย
Trick or Treat ฮาโลวีนนี้ปอไฟกระทูริงพาทุกคนไปชวนสยองและเฮฮากับอีเวนต์ใหม่ แก๊งป่วนก๊วนฮาโลวีน พร้อมกับสาวๆวาคิรี่ทั้ง สี่ คนเปิดตัวกาชา limited ในชุดฮาโลวีน และรับลอร่าฮาโลวีนวาคิรี่สามดาวฟรีในชุดผีพยาบาลเปิดเคลียร์ในเรื่องจนจบ สามารถพัฒนาตัวละครนี้จนถึง สี่ ดาว พร้อมกับปลดภาพแอนิเมชัน Ether Blast อีเวนต์นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา ยิงยาวไปถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ในเกม Igda Chronicles ดาวน์โหลดเลยตอนนี้
แล้วเขาให้เรามาทำอะไรอ่ะ
เรามาปล้นของครับ
อ๋อให้มาหาโกโจคลาว
ใช่ครับ ก็คือ quest หลักเราเราก็เก็บตังค์ให้ครบห้าหมื่นสอง
เฮ้ย
อุ้ย
เออ เออ
ไอเซฟ ไอเซฟ
ช่วยด้วย
เอาไปไหนได้เนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จะบอกว่าสันเริ่มวิ่งเบียร์กับกบเลยอะตอนเนี้ย
ช่วยด้วย
เนี่ย ไปพี่
เอากุญแจมาโยน
เอากุญแจมาโยนอยู่
โอเคสวย
เฮ้ยแก
โอเคสวย
รอแป๊บนึงนะพี่เอ็มมา
รอแป๊บนึงนะพี่เอ็มมา
ช่วยเซฟกัน
ครับผม
ช่วยเซฟกัน
ตอนนั้นพี่เอ็มมันมีไอ้
ตอนนั้นพี่มันมีไอ้
เลเซอร์
เลเซอร์
ไหน
อุ้ย แม่งเอ้ย
เออใครโดนอะไร
มาแล้ว เอาจะออกไม่ออกเนี่ย โอ้โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โอ้โห
ไฟดับเลย
ไฟดับเลย
เอ่ออันนี้ต้องหาคัทเอาท์พี่
เอ่ออันนี้ต้องหาคัทเอาท์พี่
หาคัทเอาท์หาคัทเอาท์
หาคัทเอาท์หาคัทเอาท์
อยู่ในกระเป๋า
เปิดเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อย มีสวิตช์ไหม
เปิดเปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยเหมือนมีเสียงอะไรมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เปิดเปิดประตู
ยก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 ประตูยกประตู
เปิดประตู ไม่พวกมึงเขาต้องยกกูอยู่ข้างนอก
ยกประตู
พวกมึง
ไอ้เชี่ย
เชี่ย
โอ้โห
พี่เอ็มเห็นอะไรไหมพี่เอ็ม
ยกประตูอะไรอะอยู่คนอยู่คนนอกคนนึงเนี่ย
ยกประตูอะไรอะอยู่คนอยู่คนนอกคนหนึ่งเนี่ย
ตัวมันเริ่มเลย
อ๋อนี่ต้องเอา
เอา
ต้องเอาต้องเอาฟิวส์มาสามอันมาใส่ตรงนี้
มันปิดทำไม
ใช่เอามาใส่
มันจะปิดประตูทำไม
ใช่เอามาใส่
มาเปิดห้องเมเทแล้วใช่ไหม
เอามาเปิดห้องเมเทแล้วใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้ก็ปิดเปิดจะ
โอ้ยไม่ได้ก็ปิด
เฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยมือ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 
เฮ้ย
มือ
ผี
เฮ้ย
ยังไง
ผี
แล้วพี่เอ็มอะ
เป็นไง
พี่เอพีไอพีตู้
เฮ้ยอย่าเปิดดิ
อ๋อ
พี่เอพีไอพี่ตู้
คนไม่เด่นเลย
คนไปเด่นเลย
นี่ไงเอ้า อุ้ย
นี่ไงเอ้า
โอ้โหปากห่านี่
อุ้ยโอ้โหปากห่านี่ อยู่ไหนเนี่ย
เอ้า ไลเซฟอ่ะ
เอ้า ไลเซฟอ่ะ
มึงจะมึงจะแอบได้ยังไง
อยู่ในตู้
มึงจะ มึงจะแอบได้ยังไง
ออกมา ออกมา ออกมา
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวอะไร อะไรกันเนี่ยมึง
เดี๋ยวอะไร
มึงเที่ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมึง
อ๋อเสียงพี่เอ็มเหรอ
เออพี่ก็อยู่เนี่ย
โถ่เอ้ย
ไปไปไป
เออพี่ก็อยู่เดียว
ใจมันเต้นตุบตับตุบตับอะ
ไปก่อนละไปก่อนละ
ก่อนละไปก่อนละ
เฮ้ย
เอา เฮ้ยเหมือนจะผีจะมาว่ะ
เอา
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้เหมือนผีจะมาว่ะ
ติดติดห้องนี้นี้แล้ว
ไม่ไม่
เฮ้ยเหี้ยเขาไม่ได้เหรอวะเฮ้ยมึงจะบ้าเหรอมึงจะบ้าหรือเปล่า เฮ้ยเหี้ย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ชุบกู
เฮ้ย
ชุบกู
มีคนตาย
ชุบทีชุบที
ช่วยกู ช่วยกู
ชุบที
ช่วยทีช่วยทีช่วยที
ชุบได้เรื่อยๆ
เซฟตามมาเปลี่ยนมีคนมีคนตาย
ช่วยไปเรื่อยๆ
เซฟ
มันไปไหนแล้ววะ
มันไปไหนแล้ววะ
อันนี้โดนผีเอาตูดแล้วมั้ง
ไม่ปกติเสียงมันถ้าจะขึ้นมันก็ขึ้นว่าตายแล้วอ่ะ
ไม่ปกติเสียงมันถ้าจะขึ้นมันก็จะขึ้นว่าตายแล้ว
โอเครู้แล้วอยู่ตรงไหน
น่าจะยังคงวิ่ง
ไม่ไม่
เฮ้ย
ไม่เห็นเหรอว่าผีมันเข้ามาได้อ่ะ
พี่เหรอ
มีใครตามมาหรือเปล่า
อยู่ไหนวะ
อยู่ห้องเมเทนเนี่ย ใครเข้าส้วมอ่ะ
กำลังกดชักโครกอยู่
ผี
ตายหนักอยู่
<laughs> ดูคนขี้ตอนนี้เนี่ยเอ้า โอ้ยกุญแจ
เฮ้ย อยู่ข้างนอก
หาขวเอ้ย
อ้าว
ผมมีปืนลูกดอกผมมีปืนลูกดอก
เฮ้ยพี่เอ็ม เอาเอาไว้ยิงยิงใส่ผีได้พี่มันจะมันจะเดิน slow มันจะเดินช้า
เอาเอาไว้ยิงยิงใส่ผีได้พี่มันจะมันจะเดินสโลว์มันจะเดินช้า
เฮ้ย คุณรู้ได้ไง
ว้า พี่เอ็ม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 ยิงมัน
กูยิงแล้วกูยิงแล้ว
ช่วยผมดิ ช่วยผมด้วย
ช่วยผมด้วย
ทำใจดีๆไว้โธ่ยิงไปทั้งสองนัดไม่
โอ้โห
โอ้โ
เป็นไรเลย
ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยแล้วมึงรีบมาติดตั้งตรงไหนเนี่ย
ห ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยแล้วมึงรีบมาติดตั้งตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาให้
ได้แล้วครบสามแล้ว
ได้แล้วครบสามแล้ว
อะ
ได้อะไรมาครบสามครับ
ไอ้ฟิลไงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนย้ายตรงห้อง maintain
ไอ้ฟิวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนย้ายตรงห้องเป็น
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
ไม่น่ามีเซฟ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อยู่ในห้อง อยู่ในห้องเลเซอร์เต็มเลย ใครมันเล่นอะไรกับผมวะ ช่วยด้วย อีกยี่สิบวิยี่สิบวิช่วยด้วย ช่วยด้วย
เร็วดิเซฟ
เร็วชุบชุบ
รีบช่วย
อยู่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 
ชุบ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  มันมาจาก กูถามจริง ไอ้เหี้ย กูตายแล้ว ยังชุบชุบได้ชุบได้
เออ
ชุบได้
ออกไปช่วยแล้ว
ชุบได้
เซฟเราไปช่วยช่วยเพื่อนดีกว่า
เออออกไปแล้ว
ชุบได้ ชุบได้ ชุบดี ชุบด้วยชุบโอ้
ทำใจดีๆไว้
ผมไม่เห็นอะไรเลยแม่งลงมากลับได้ไปหมดเลย โอ้ โห โอ้มันดักอยู่ข้างนอกมันดักอยู่ข้างนอกโอ้
เซฟอย่าไปอย่าไปเหยียบ
เฮ้ยเฮ้ย
ออกออกออก
เซฟอย่าไปเหยียบเซ็นเซอร์ดิเขา
ออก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 
พี่เอ็มนั่นแหละ
รู้ตัวเข้าใจเปล่า
ออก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  แม่งเอ้ยของเต็มตัวเลยกูโอเค
มันไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะมันยิงไม่ออกอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเปิดห้อง
กระเป๋าเลย
เดี๋ยวเปิดห้องวาวกัน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ว้าย มามามึงมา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  แชะแม่งไอ้ส้นตีนเอ
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันแพ้แสงมันแพ้แสง
้ย มันแพ้แสงว่านี่ไง
ไอ้ฟิวอะฟิวอะ
ฟิลฟิลโอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
เจอฟิวยัง
อยู่ในห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เซฟด้านหลังวิ่ง
อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยอย่าอย่าเห็นอย่างงี้ โอ้ยชิบหายเลยมันเลยแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วกลับไป เอาเฮ้ยทำไมอยู่ในห้องนี้ไปกันเนี่ย โอ้โห มีใครตายยังวะไม่จะรู้ได้ไงว่าใครตายบ้างอะ ฮัลโหล พี่เอ็มอะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
ไอ้เหี้ยโอ้ มันไปแล้วไอ้เซฟมาชุบกูก่อน
มันไปยังมันไปยัง
พี่เอ็มอยู่ไหนอะมาชุบกูด้วย ชุบกูพี่เอ็มอะ
ไม่รู้
อะไรไม่ได้มาด้วยกันเหรอพี่เอ็มอยู่ไหนอะ อะไรไปทำไมเนี่ย เฮ้ยเย้
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดไว้
โอ้โห
เก็บของก่อนพี่เอ็มหายไปไหนไม่รู้
แล้วพี่ล่าสุดอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่
เฮ้ย
เออเออเออ
มึง มึงอะไร กูตายอีกแล้ว ชุบกู ชุบกู ชุบกูก่อน มันจะมาอีกเร็วหาพี่ก่อนเร็ว ไม่ไป
มันจะมาอีกแล้วไอตัวเรียกผีเอ้ย
ฟิล์มหมดแล้ว เนี่ยเซฟมาเปิดอันเนี้ยมาเปิด
เฮ้ย ไม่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 อยู่แล้ว
ใครวะไอ้ เรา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 ไปเปิดตู้วอลเนี่ยเราไหนๆเราก็เปิดครบแล้วเนี่ย ไหนๆก็แบบ มันหักคอปุ๊บมันฟ้าหายไปเลยเอาป่ะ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  เอาป่ะ ไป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 
อืม
ผมมัน
เดี๋ยวผมขอ
อืม
อยู่ห้องนู้น
ไปเก็บของกันดิของผมเต็มเลย
มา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 นี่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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
มันเฝ้าห้องนี้
ห้องไหนวะห้องนี้นี่นี่นี่ เย้ยหักคอก็หักคอไปเถอะ
มันอยู่มันมามันกำลังจะมามันกำลังจะมาพันสามสามสองสามสองสามสองสาม
ไม่มีแฟลชแล้ว
ประตูประตูประตูนี้
ไม่มีแฟลชแล้ว
มีแปดแล้ว
ปะปะปะห้องวาวอยู่ตรงฝั่งขวาห้องอยู่ฝั่งขวา
เอ็ม ทิ้งหมด ทิ้งหมดทิ้งหมดไม่สนลูกใครแล้ว
ไหนวะ
แม่งเอ้ย พี่เอ็มอะ
ไม่รู้
พี่เอ็มอะ
ไม่รู้ กูกูทีกูลืมไปกูลืมเปิดไมค์กูไม่รู้ แต่ห้องวาวอยู่ฝั่งขวาเซฟ เราเอามงกุฎแล้วก็จบจบงานเลยเนี่ย
ไปดิไปดิ เออไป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  แล้วห้องแฮกอะห้อง control room
พี่เอ็มพี่เอ็มตายเหรอ
ครับไม่
ยังอยู่
พี่เซฟข้างหลัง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 
ตาย ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ฆ่ากูเลยมึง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 ฆ่ากูมึงฆ่ากูดิมึงฆ่ากูดิมึงก็มาเลยมาเลย ช่วยผมดี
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 ชุบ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 
เดินไปชุบเร็ว
ชุบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
ได้เลยขโมยของก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมึงของแค่นั้นจะขโมยกูอีกเหรอเร็วเร็วรีบชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่บอกแค่นั้นจะขโมยกูอีกเหรอแล้วแล้วรีบชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาออกมา
มันอยู่ห้องขวาเนี่ยไอห้องวาวเนี่ยมาเร็วมึงเนี่ยอยู่ห้องเนี่ย
อย่าเอา
มาเร็วเนี่ยอยู่เนี่ย
อ่าเดี๋ยวระวังมีเลเซอร์ไอเซฟมีเลเซอร์ห้องนี้มีเลเซอร์เตรียมระวัง
ไอ้เจ๊ปีเลเซอร์เลเซอร์
เอาเดี๋ยว
เอาเดียว
ไอเซฟ ไอเซฟ ไอเซฟตัวค้างแต่มันก็ไม่
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอเซฟกูกูแทงแม่งเลยแล้วกัน
โอ้มันสปาวผี
โอ้โห
มันสปาวผี
เร็วเร็วจบจบจบเร็ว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 ไอ้เชี่ยไม่เดี๋ยวมันมาอีก โอ้
วิ่ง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 ไปวิ่งไป
เดี๋ยวห้องขวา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 ไอ้เซฟห้องขวาที่นี่ห้องขวาที่นี่ห้องขวาที่นี่ เซฟมึงอยู่ไหน เซฟผิดผิดห้องไอ้ชิบหายเอ้ยมึงผิดห้อง ไอ้
โอ้ แม่งเลยไม่บอกวะ
ดีนี่ไงตื่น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 ตรงไปตรงไปนู่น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 พี่อยู่ห้องนั้นพี่อยู่ห้องนั้นนี่ห้องนั้นไง
ไม่บอกวะ
เฮ้ย
เอา
ตัวแช่เย็น
ไม่ต้องเข้ามาไปให้พ้นไปให้พ้น
มันจะปล่อยบ่อยจังเลยวะแม่งช่วงเนี้ย
มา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 
แล้วตื่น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 มาใครมีใครแฮกใครมีใครแฮก
มาใครมีใครแฮกใครมีใครแฮก
ขอแฮกก่อนขอแฮกก่อน
คือแหกหน้าตาเป็นไงอะ
เซฟมาเร็วเซฟมา
เซฟมาเร็วเซฟมา
อ่าขวาขึ้นขึ้นซ้าย
ขวาขึ้นขึ้นซ้าย
ขึ้นซ้ายซ้าย
อ่ะ
ขึ้นซ้ายซ้าย
โอเค โอ้
โอเค
โห กุญแจ เอ้ยกุญแจใครกุญแจบ้างไหม
กุญแจใคร
อ๋อกุญแจที่เซฟเหรอ
อ๋อกุญแจที่เซฟเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเร็ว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 
เร็ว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 
เดี๋ยวมาสเรฟ เราจะรวยกันแล้ว
อ่ะออกมา ออกมาออกมาออกมา
นี่เอากุญแจไปวางไว้ได้ไหม
มึงโยนกุญแจไหมกูโยนกุญแจไหมกู
เอาวิทยุไปวางได้ไหม
แจไม่กูโยนกุญแจไม่กู
กดกดเมาส์กลางกดเมาส์กลาง
กดเมาส์กลางกดเมาส์กลาง
จะปะ โอ้โห ชิบหายมีแค่นี้เหรอ
หายมีแค่นี้เหรอ
ไปไปออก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 เดี๋ยวไปเปลี่ยนสับอันนี้ใหม่ตามมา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 ห้องห้องหลบห้องหลบเซียนห้องหลบเซียน
ห้องหลบห้องหลบเซียนห้องหลบ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วแม่งเข้าประตูอย่างดังเลยแม่ง ไปไปเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไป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  ตามมาตามมาตามมา
ตามมาตามมาตามมา
เร็ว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 
เร็ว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 
ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ห้องนี้
เปิดเปิดโอเคเป็นไทยแล้ว
ปลอดภัย
โอเคเป็นไทยแล้ว
กดค้างกดค้าง โอ้
เฮ้ยเรากลับเข้ามาอยู่ในรถแล้ว
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
ผ่าน quest ผ่าน quest
อ๋อ
ผ่าน quest ผ่าน quest
แล้วแล้วก็รีบ อี โอ้
Easy
Easy ว่ะ โอ้โหสี่สิบนาทีเอง
ไอ้เชี่ย โอ้ย
เออ
ผีมึงล่าบ่อยชิบหาย
เออ
ทำไมเราได้แค่ห้าพันน่ะ
พีเอ็มทำไมติดลบล่ะ
ส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งส่วนแบ่งไง